กราบนมัสการครับผมพระอาจารย์ที่อยู่สำนักสงฆ์ครับผม วัดสุวรรณโนวัดสร้างใหม่ครับผมก็ได้ทางแอดเองก็ได้พาทุกท่าน มาขอชมบารมีครับผมแล้วก็มาฟังเสียงหรือว่าเอาภพเอาภูมิที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผมเป็นวัดที่ อยากจะสร้างหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ศาลากับ ในเบื้องต้นก็ได้มุงหลังคาหรือว่าเสร็จสิ้นไปบางส่วนแล้วส่วนท้าวเศรษเวสสุวรรณครับผมก็เสร็จแล้วองค์เพิ่นเนาะก็ยังต้องการอีกอยู่ครับผมครับก็เลยจักสิเฮ็ดจังใดก็เลยมีแต่ตัวเลขตัวเบอร์ครับผม ที่จะไปฝากพี่ตอนน้องครับผมครับเรียนเชิญทุกท่าน ฟังพระอาจารย์ไปนำกันครับผมก็จะอยากให้ พระอาจารย์ที่วัดเวสสุวรรณครับผมเว้าความฝันสู่ฟังอยู่ครับผมฝันว่าจังไหนเนาะอาจารย์ครับผม
เอ่อฝันฝันอันนี้ฝัน ที่แรก
ครับ
ที่แรกอันอาจารย์ให้เลขคนไป
ครับ
เออให้เลขคนไปอัน สี่หกกับ สี่หกสี่เก้าสี่ศูนย์
ครับลาง
โมโห
บ่ฮู้คือกัน
แต่แต่น่าจะเป็นบน
ครับ
บัดนี้ ให้เพิ่นไปแล้วว่าฝันไหมเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเอาปลาใส่รถให้คันนี้นี่นี่คันดำนี่เต็มกระบะเลย
ครับ
ขี่กลับมาวัดหรือว่าเสียมาแจกไม่ออกว่าซั่น
ทะเบียนสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
แม่น
ครับ
เออนี่แหละ
สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ทะเบียน อืม แม่นสิแม่นหรือบ่ว่าสนุกบาดนี้วะ
ครับผม
<laughs> เออก็ <coughs> นี่แหละที่อาจารย์
ปลาตัวใหญ่ป่ะครับผม
ปลาขาวปลาสอยปลาซิ่วปลา อันนี้ไหมเนี่ยมันตุ่มใส่ผ้าเขียวแล้วมันก็เทบึ้มลงใส่ให้รถนี่สินะ
หลายครับครับ
เออ
สิบ่แม่นบ่อาจารย์บัดเลขที่ปล่อยไปแล้วนี่
เออก็ว่าสิ
สิบ่แม่นเข้าแล้วบ่
ก็ว่าสิแม่นอยู่แล้ว
มาตอนนี้ผม มาเอาโค้งสุดท้ายครับผม
อืม
อ่านิมนต์พระอาจารย์เขียนเออผมเขียนเอาเนาะ
เขียนรถเออเขียนรถ
แม่นแม่นแม่นผมเขียนครับผมครับครับซึ่งสิเป็นการรบกวนอาจารย์เกินไปครับผมให้อาจารย์เป็นผู้บอกผมเนาะ
อืม
ครับฝันดีแล้วล่ะครับผม
สี่หก
สี่หก
เริ่มเด้อสี่หกเป็นสี่เก้าได้เด้อเอาสี่เก้านำแน่
ครับผม
อืม
เป็นสี่เก้าเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันครับผมเลขคือกัน
อืม
ครับ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ลองเบิ่ง
ครับ
อืม
ถือว่าตัวเลขนี้บ่เปลี่ยนแปลงยังคือเก่าอยู่แห้งฝันตืมอีกว่าได้ป่าเต็มรถ
ได้ปลานี่แล้วเดียว
ได้ป่าหลายคักครับผม
เออ ปลา
แล้วก็เลขทะเบียนรถครับผมอนุญาตเขียนลงแต่ว่าได้บอกไอ้อันนั้นดอกจังหวัดอันนี้
อืม ได้ปลาก็เลย
เลขทะเบียนรถครับผมสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งขั้นนี้ละ
เอาใส่ให้หลายหลายยันยันเขามาเอาขึ้นก็เลยฝ่าวตื่นเลยนะสะดุ้งบึ้บขึ้น
แม่นแล้วค่ะ
ลุกขึ้นแล้วก็เลยบ่นอนเลยก็เลยออกมานั่งสมาธิอยู่นี่นั่งกรรมฐานต่อเลยจนฮอดแจ้งพู้นล่ะ
ครับผม
ฝันพระอาจารย์แม่นแล้วค่ะ
สาธุ
อืม
คันคันฝันนังสันคันฝันได้ป่า
อืมอืม ก็เลยว่าดีแล้วล่ะญาติโยมได้ถูกแน่ว่าซั่น
ครับ
มีอยู่ในหลอกค่ะ
อืม
ในหลอกเลขเด่นเลขดัง
บ่
ครับ
มีบ่
ใช่ค่ะ
ล็อกล็อกใส่ครับผม
โอ้ยอย่า
เอาเฉพาะล็อกไม่ต้องไม่ต้องเดินหน้าเอาเฉพาะล็อกให้ดูหน่อย
งานเอาเฉพาะล็อกเอาแต่เลขไหมตัวเลขใส่เลขล็อก
ไม่ ไม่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 ได้ถือมาไม่ได้ถือมาหนังในหนังสือหวย
ตรงกันมองใด อ๋อบ่ได้ถือมา อืมครับผมครับ
ในหนังสือหวย หวยอันนั้น
ฮัลโหล ครับผม ล่ำถวายปูแล้วครับผมครบพุ่มแล้วมักบอเลขมาเขามาเมืองมาเมืองใกล้ๆ นี่ครับผม มักบอ มักตัวใดเป็นพิเศษอ่ะ ครับผมครับ อ่ะมักตัวใดเป็นพิเศษ
อ้าวก็ตรง ตรงกับกับเลขทูบเลย เลขทูบอะไรนะ
เลขทูปตัวใดครับ
เจ็ดสี่หกไม่ใช่เหรอคะเลขทูบอ่ะ
เลขทูปเจ็ดสี่หกว่ะ แม่แม่เลขทูปตัวไหน ครับ
เก้าศูนย์สองกับ
เก้าเก้าศูนย์สองเลขทูปที่ที่ถวายมัน
กับเจ็ดสี่หก เจ็ดสี่หกด้วย
เลขทูปเจ็ดสี่หก
ของหนูหยิบเก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สองเลขทูป
ของปู่ของปู่หยิบอีกตัวหนึ่งเจ็ดสี่หก
ของของปู่ยิบอีกเจ็ดสี่หก
อืม
อ่าฮะใช่
ครับที่งานพิธีล่ำถวายเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปที่ไลฟ์สดไปเนาะครับผมครับเอาตัวเดียวกันคักบาน
สี่หกตรงกัน
บอกไปใส่เลยเลขครับผม
อืมเจ็ดสี่หกก็ไผล่ะเจ็ดสี่หก
ครับ เจ็ดสี่หก
ก็ตรงกันกับของปู่ตัวนี้
ของอาจารย์ เอากับของปูตัวนี้ได้มาใส่เจ็ดสี่หก
นั่นแหละเลขทูปของปู่
อืม
อ๋อเลขทูบเจ็ดสี่หกเอาตรงกันอีก
ตรงกันกับท่านน่ะ
ครับเลขทูบเนาะมาตรงอีก เทครูปทูบที่ล่ำถวายเมื่อสักครู่ ครับ ที่มาเก้าศูนย์สองครับผม อ๋อของฮาเล อ่าฮาเล เจ็ดสี่หกที่มาครับ พ่อปู่โอเค ครับนี่ของของของอาจารย์ขีดคันไว้ก่อนครับผมนี่
ของพ่อปู่กับอาจารย์ตรงกันเลย
ครับตรงกันเลยครับ เอาขอให้ได้มาสั่งมาแปลง
หนังสือรวมหวยซอง
ขอให้ได้เดินทางมากราบ ครับผม
หนังสือรวมหวยซองที่ว่า
อ๋อครับผม
ที่เขาเก่งๆนั่นแหละ
ก็ครับผมหนังสือรวมหอยซ่องก็ตรงกันครับผมครับ ท่านผู้ชมครับผมครับทางแอดเองครับผมบุญผลา พาโชคบุญกุศลพารวยพาทุกท่านมาเอาโค้งสุดท้ายครับผม
กับพระอาจารย์ รวมหวยซองตรงกันกับ
ขอให้ตัวเลขนี้ แม่นๆขอให้เป็นตัวเลขนำโชคนำทรัพย์มาให้เต็มกระเป๋าอึ่งตึงแล้วแล้วกะ
เขาเก่งนะ สาธุขอให้ถูกเด
มาพี่เด้อมาหาอาจารย์
อ
ครับผมมาสั่งมาแปลงน้ำอาจารย์ครับผม
เพิ่นเอาไปแล้วก็เลยฝัน
อืม
มาตานี่
ฟันก็แม่นแล้วค่ะได้แล้ว
อืมอืม
สำหรับเบอร์โทรติดต่ออาจารย์ครับ เบอร์โทรใดเนาะสะดวกครับผม
ศูนย์
นั่นน่ะ
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสามแปด
สามสามแปด
หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด
หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามตัวครับ
อีกเบอร์หนึ่ง
ครับผมอีกครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าห้าเก้า
ห้า ห้าเก้า
แปดสี่สี่สี่
แปดสี่สี่สี่ครับผมครับ
อืมอืม
capture ครับทุกท่าน
ไม่ใช่หนึ่งห้าเก้าเหรอ
ครับผม
อืม
ห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้า
ครับ
ห้าห้าเก้า
ถ้าท่านที่อยู่ทางไกลอยากจะสั่งจะแปลง
ศูนย์หกสองห้าห้าเก้าแปดสี่สี่สี่
ร่วมกับ พระอาจารย์วัดสร้างไม้นี่วัด เวสสุวรรณแห่งนี้ครับผมก็สามารถติดต่อตรงครับพระอาจารย์ได้เด้อครับผมเอาผมก็จะขอลงจากคลิปสั้นๆนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังรำรำรวยรวยสุผู้สุคนเด้อครับผมสวัสดีครับ ขอกราบนมัสการอาจารย์ขอล่าครับผมครับ
เจริญพรเด้ อให้มานให้มานให้มานให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกคนสาธุสาธุ
ครับสาธุ ครับผม
พญานาค
แม่บายได้บ่ลูก
อัน
คนหล่อ
ลูกชายผู้ขาได้อัน
คนสวยคนสวย
หมู่เพิ่นก็ว่าแม่นอยู่
เอาเอาไม่ออกมาใส่นี่
ตี รอเห็นหยังนะ
นี่ใส่
เก็บเก็บพญานาคนี่คุณแม่ได้หลายบ่ตอนแรกๆครับผม
อันนี้บ่ฮู้จักน้ำน้องน้องบากองเอเลยอยู่หังบ่พากันกล้าเอา
ตอนแรกบ่รู้ติ
จ้า
กองเอเล่เลยบ่ได้เอา
จ้าเขาบ่กล้าเขาย้าน
เอามาผู้ละน้อยบัดนี้เพิ่นเก็บบัดนี้พญานาคมันเอาขึ้นเบิด
ครับ
เอาขึ้น
อันกองคันมันเจ็ดสิได้จักสองกระตาละ
หายเบิด
เอาจะได้วางสั่นปูว่าพญานาคขึ้นหมด
ยายว่า
เพิ่นเอาขึ้นเบิดได้มาเก็บไว้ผู้ละน้อยเอามาให้ปู่เบิ่ง
มองหมู่สาวกล้วยเพิ่นไปเห็นกองขาวจากภาค
ครับ
เอาไว้ปู่เบิ่งว่ามันเป็นอีหยังพอปู่ว่าพญานาคเขาก็กลับไปเอาใหม่
อยู่เพิ่นบ่กล้าเอา มือรุ่นมาสิไปเอาอีกพ่อของเจ้าว่าของดีแล้วเพิ่นเอาขึ้น
ครับ
กลับไปเอาใหม่บัดนี้มันบ่มีแล้ว
เพิ่นเก็บไว้แล้วสิไปเอามาอีกบ่ได้
มันหายไปเองเลย
คือปู่เพิ่นเอาขึ้น ปู่พญานาคเอาขึ้น
เอาขึ้น เมียนใต้ดิน
โหแต่
จ้า
เพิ่น
เสียดาย
เจ้าของ
เอาขึ้น
เนาะครับ
เพิ่นเอาขึ้น
อันก็สั่นได้เป็นคุพุ่นน่ะ
ครับ
ได้เป็นกระแป๋งพุ่นน่ะ
จ้า
วันนี้เพิ่
อืม
เพิ่นว่าได้หลายเพิ่นสิเก็บเอาขาวจากภาค
นบ่ได้ บาดนี้เพิ่นเอา เพิ่นเอารถไถดินถมไว้
ครับ
เขาเขารู้ว่าเป็นหยังจังสิมาเอาที่หลังนะ
ครับ
กลับไปมันหายแล้ว
โอ้หายไปทั้งทิพย์เลย
หายไปเบิดเลยในดินในหยัง
ครับ
ว้าย
โอ้อัศจรรย์เนาะครับเนาะ
อัศจรรย์แปลกก็ยังว่าได้มาซ้ำนั่น
คันผู้ใดได้ครอบครองเนี่ยคงจะเป็นบุญ
มันมันแปลกแล้วก็สิผู้ใด
โตอิหยังเพิ่นเอิ้น
ได้ไป ถือนั่นก็ยังสิ มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นอยู่
ครับ
เพราะว่า เพิ่นก็มามอบให้อาจารย์ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบชิ้น
ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ด
ร้อยหกสิบเจ็ดชิ้น คู่กันบ่ล่ะอาจารย์
บ่คู่แล้วนี่คนสั่งมาเต็มอยู่นี่
ครับ
ก็มีแต่ลงสั่งจองไว้สั่งจองไว้แต่จังจังสิมีเพิ่น
ครับ
อันท่านเห็นน้ำเพิ่นจักอันไป
เหมือน ผมผมว่าท่านเห็นในบ้านหันมาทางคุณแม่ อันผู้ใดไปเห็นก่อนครับคุณแม่ อันนี้
อันซุ่มน้องนั่นล่ะเจ้าของหน้าเขานั่นล่ะเขาไปไถให้เขาสิปลูกมัน
ครับ
ผู้ไถ ถึงว่าขึ้น ที่แรกมันเห็นมันเป็นคลองคลองบักใหญ่ค่ะมันคนก็เมบเอิกไปมันเป็นคลองใหญ่อาดลาดไปมัน
ครับ
เนี่ย
เกล็ดเพิ่นก็ขาวจูกปูกอยู่ว่าซั่น
อีย่าจะมันกระเป๋าเนี่ย
เว้ย
พวกกระเป๋าเงินข่อยนี่
บัดนี้อั่นแล้วพากันเอามา เอามาให้พระอาจารย์เพิ่นเบิ่งให้
ครับ
เลยว่าของดีจังพากันขึ้นเป่าอีกก็บ่ได้อีกแล้ว
ใส่ คุณยายมีบ่ผมขอเมืองหน่อย
โอ้มีอยู่น้องสาว
ของยายมีอยู่บ่ได้มาอยู่บ่
ครับ
เราเอาให้
ของนางลานี่เด้
ข่อยบ่ได้เอามาที่ของ
ลูกสาวน้ำน้อง
มีบ่ ได้ได้ครอบครองนำเพิ่นบ่
เอายายให้ละบ่แม่นบ่จะได้ได้บ่ว่ามันได้แล้วไหมเจ็ดแปด
ไม่ไม่มีเลย
นี่จักอันก็ให้ร้านจักอันเนี่ยน่ะ
เจ็ด
ครับ
มีจักอันเนี่ย
แม่น
อันนี้อัน
อยู่อันอยู่บ้านตะกี้มีเจ็ด
ครับผมขอเมืองหน่อยโอ้โอ้บ่หนาตัวนี้
กะกะกะ
บ่
กะ
นี่
ขาว
สัมผัส
ครับผม
จากปากอยู่ว่าซั่น
ได้แบบว่ากับมาฝันเอามาแล้วบ่
เป็นบางๆครับผม
เอามาแล้วแยกกับยายนั่น
คือเหมือนคือข้าวเกรียบเนาะ
สัมผัสได้ได้แต่ของปูตา
คือมีหยังลีดนะ
ได้เป็น
แต่ว่าผู้เพิ่นผู้เพิ่นดวงมีเพิ่นเบิ่งอยู่ในนี่เพิ่นก็ได้ดีตัวดี
ซองเบิ่งแสงตะเวนยัง